สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำคลิป การแยกขยายว่านรวยไม่เลิกเสร็จแล้ว มาต่อด้วยว่านรวยล้นฟ้ากันบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับว่านรวยล้นฟ้านะคะ ตัวที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปแยกขยายน้องจะเป็นว่านรวยล้นฟ้าด่างเหลืองนะคะท่านผู้ชม ว่านรวยล้นฟ้าก็จะเป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดินเหมือนหัวหอม แบบนี้เลยนะคะ การแยกขยายของเรา วันนี้เราก็จะทำการแยกส่วนหน่อหรือส่วนหัวของเขานั่นเองค่ะ การขยายพันธุ์ของว่านรวยล้นฟ้า สามารถนำใบไปชำได้นะคะท่านผู้ชม เด็ดก้านแบบนี้ค่ะไปปักลงในดิน รากเขาก็จะเกิดได้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปแยกหัวหรือว่าแยกหน่อของเขานั่นเองค่ะ ตามไปชมกันค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่น เราต้องนำเขาออกจากกระถาง หรือวัสดุปลูกก่อนนะคะ อ้ายนี่เลยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะท่านผู้ชม มีหน่อเพียบเลยค่ะ พอหลังจากเราเขย่า ดิน ออกก็จะเห็นส่วนหัวของเขาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แยกออกมาง่ายๆเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะทำง่ายมากนี่เลยค่ะท่านผู้ชม หัวเล็กหัวน้อย อย่างนี้เราก็สามารถ นำไปชำได้นะคะ แต่โศภิตาจะยังไม่เอาน้องออกนะคะ ต้องการให้น้องแตกกอไว้นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม คงได้เยอะน่าดูเลยค่ะ ว่าน้องต้นนี้กอใหญ่มาก นี่ค่ะ หลังจากที่เรา แยกน้องได้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราก็จะนำไปปลูก ส่วนกิ่งก้านไหนที่เขาไม่สวยงาม ยาวๆแบบนี้ เราสามารถตัดเขาได้นะคะ ตัดแล้วเอาไปชำได้ต่อค่ะ จากกอเดียวตอนนี้เราได้ร่วมสิบกว่ากระถางเลยนะคะท่านผู้ชม เราตามไปปลูกกันดีกว่าค่ะ สำหรับวัสดุปลูกก็เช่นเคยค่ะ วัสดุปลูกตรงนี้โศภิตาทำการผสมไว้หลังจากที่ปลูกต้นว่านรวยไม่เลิกไปนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ เราก็อาจจะมาทำการปลูกว่านรวยล้นฟ้าต่อ ส่วนสูตรโศภิตาปักไว้ให้ในคลิปแล้วนะคะ มาเริ่มปลูกกันเลยนะคะท่านผู้ชม เราจะใส่ดินลงไปก้นกระถางนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็นำส่วนหน่อของน้องมาลงค่ะ เอาดินเติมดินลงไปไม่ต้องให้ลึกมากนะคะ ให้เหลือส่วนหัวของน้อง ไว้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าเวลาน้องออกหน่อใหม่มาน้องก็จะแทงออกมาด้านข้างนี้ค่ะ จะไว้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าน้องมีจำนวนเยอะ โศภิตาจะขอปลูกน้องให้เสร็จก่อน แล้วจะมาทำ ขั้นตอนอื่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำการแยกน้อง รวยล้นฟ้าเสร็จแล้วนะคะ จากกระถางเดียวเราได้เพิ่มจำนวนมา เป็นสิบสี่กระถางเลยค่ะท่านผู้ชม เนื่องจากน้องจะมีลำก้านของน้องที่ยืดยาวนะคะ ในขณะที่น้องเป็นฟอร์มกอน้องก็จะเบียดเบียดกัน แต่พอเราแยกออกมาเขาก็จะมีกิ่งก้านที่ยืดยาว แล้วทำให้ ก้านของเขา แบะออกแบบนี้ได้นะคะ เราก็สามารถช่วยน้องโดยการหาไม้ มาปักค่ะ ช่วยดามเขาก่อนนะคะ ระยะแรกๆค่ะ เพื่อให้ระบบรากเขาแข็งแรง ลำต้นเขาแข็งแรง เขาก็จะได้ทรงของเขาเองนะคะ ท่านผู้ชม หลังจากนี้เราก็ไปทำการรดน้ำกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เราก็ได้พาน้องมาวางในที่แสงส่องถึงอยู่ใต้สแลนนะคะ ไม่ใช่กลางแดดจ้านะคะ ท่านผู้ชม โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปนะคะ คลิปหน้าโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปทำอะไรไปขยายไม้ตัวไหน ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ